เมื่อกี้ค่ะทำไมถึงไม่ยอมให้ทิ้งขยะตรงนี้คะขยะเทศบาลเนี่ยค่ะ
หลบรถไปเลยครับ
ทิ้งได้ไหมคะขยะเทศบาลตรงนี้ทิ้งได้ไหมคะ
ไม่ได้ผมไม่ให้ทิ้งคุณเอาออกไปเลยนะ
ไม่ให้ทิ้งเอาออกเลยหมายถึงว่าพี
มาหยิบไปครับมาห่ยิบไป
เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของ
ผม
ขยะนี้ใช่ไหมคะ
คนหาถังมาเอง
อ๋อหาถังมาเองแต่เป็นถังเทศบาลใช่ไหมคะ
เชิญ เชิญถังออกไปครับ
จะให้หนูเอาออกไปทิ้งที่อื่นด้วยคือพี่มาโวยวายในเครื่องแบบด้วยนะคะเนี่ยเพราะว่า
เชิญ ไม่ใช่ดิแล้วคุณเป็นใครคุณเป็นอะไรอภิสิทธิ์
อันนี้เทศบาลทรายขาวนะคะเนี่ยใช่ปะเป็นของเทศบาลทรายขาวแต่ว่าไม่ให้ทิ้งขยะไม่ให้ทิ้งขยะที่นี่
เอาเก็บครับเก็บไปด้วย
อ๋อให้เก็บด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ไปแจ้งความแล้วกันนะคะเดี๋ยวหนูตามไปที่โรงพัก คือถ้าหนูไม่เก็บเนี่ยก็คือเดี๋ยวพี่ไปแจ้งความอีกทีนึงเดี๋ยวไปเคลียร์กันที่โรงพักแล้วกันนะคะ โอ้โห โอเคค่ะโอเคค่ะพี่เขาไม่ยอมให้ทิ้งนะคะ ค่ะ แต่ว่าเรามีสิทธิ์ทิ้งตามกฎหมายนะคะเพราะว่าบ้านที่ตลาด8/9
ไม่ผมจะเก็บ
ก็จ่ายภาษีเหมือนกัน
ผมจะเก็บขยะผมไอ้นี่ผมเข้านี่นะ
โอเค โอเค
เก็บไปเดี๋ยวครับเก็บ